อ้าว
เห็นอย่างนี้
อิจฉาเลยอิจฉาเลยค่อยบอกว่ามีอะไรปวดปวดแป๊บๆนิดหน่อยด้านซ้ายแล้ว
ใช่ ไหล่ซ้าย
ธรรมดานอนตะแคงซ้ายป่ะ
น่าจะด้านนี้ครับ
เออ
อีกอย่างหนึ่งคุณหมอผมรู้สึกว่าไหล่ซ้ายผมอยู่อย่างนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยตัวผมเนี่ยครับ
ไหล่ก็มีกล้ามค่อนข้างเยอะอยู่
คือปกติหุ่นจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับไม่เคย มีช่วงบวมช่วงผอม
That's not fair. That's not fair. สักนิดเดียว ไม่เจ็บเลยนะ
ไม่ครับ
นะ ใจเราหันไปด้านซ้ายนิดหน่อยครับ
บอกซึ่งท่าเนี้ย <laughs> รุนแรง
ทำไมบอกเขาโรงแรมตอนนี้เลย
สบายสบาย relax ได้เลยนะคะ
ผม trust ครับ
That's good. At least some people trust me. ดีดีดี ทิ้ง โอเค
รู้สึก relax ไม่ได้น่ากลัวนะครับคือจริงๆสบายมากจริงๆอยากให้มาถ้าผมบอกว่าดีคือดี มาเลย